ต้องลุ้นกันต่อจากนี้นะครับ90 นาทีหรือว่า เป็น90 นาที 100% ครับแต่ว่าก็น่าจะไม่มีปัญหา
ที่มีความหมาย ในขณะที่อัลคารามามาในชุดขาว
อย่างโกเน่โมเมดครับเกมนัดนี้ไม่ได้ลงสนามให้กับเมืองทองเพราะว่า ติดโทษแบนครับ
รายชื่อตัวสำรองนั่นก็คือ แฟนบอลในวันนี้ต้องบอกว่า
ต่อเนื่องครับให้กับเมืองทองยูไนเต็ดครับ เริ่มเกมแล้วครับต้องบอกว่าเมืองทองจะได้เปิดขึ้นมาครับณัฐพรพันฤทธิ์เปิดยาวขึ้นมาทันทีครับเอ้าอมรทำน้ำ โอ้โหลูกนี้ครับ
แค่7 วิเท่านั้นครับโอ้โหเมืองทองยูไนเต็ดมีโอกาส
สกอร์ง่ายๆธีรศิลป์เบิ้ลให้พิชิตพงศ์สวยครับพิชิตพงศ์ให้กับธีรศิลป์บอลธีรศิลป์หลุดไปแล้วครับจังหวะทำไงธีรศิลป์โปเข้ามาคริสเตียนได้ประตูครับ โอ้โหดานโกเซียก้าครับต้องบอกว่าลูกนี้
เป็นนัดแดนโยเสียการวิ่งเข้ามาแปร โอ้แฟนบอลเนี่ยเฮกันลั่นแล้วตอนนี้
ทองยูไนเต็ดครับยังนำอานิติฮัตอยู่1ประตูโดนครับทำให้ออมซี่แต่ว่าดัสกรยังได้อยู่ โอ้ไหลบอลสวยครับลูกนี้ ดานโกเซียก้าคริสเตียนไปแล้วคริสเตียนแล้วหลบหนึ่งจังหวะจอแล้วโอ้คริสเตียนจังหวะไม่เข้าครับโอ้โหจังหวะนี้ธีรศิลป์แดงดาจอครับติดอยู่ครับ ยิงเลยลูกนี้โอ้ยเกือบไปครับโอ้ยิงระยะกว่า35 หลาครับ
มุดใต้คานแน่ นี่ครับเป็นจังหวะสไลด์ลูกนี้ไม่โดนบอลเลยครับคริสเตียนพลิกไปได้สวย
บอกว่าจังหวะตลอดแล้วครับ โอ้โหเป็นเหลืองแดงครับ
โดนใบเหลืองไปแล้วนะครับเทมิดี้
โอภาสครับ